สวัสดีค่ะ ชื่ออัลมอนด์นะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานเด็กเลี้ยงแกะนะคะ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งมีนิสัยคึกคะนอง ชอบพูดโกหก วันหนึ่ง เขานึกสนุกจึงแกล้ง ตะโกนบอกชาวบ้านว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะช่วยด้วย ชาวบ้านได้ยิน ก็พากันตกใจ จึงรีบคว้าอาวุธไปช่วยไล่หมาป่า แต่พอมาถึงกลับไม่เห็นหมาป่าสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะ ยืนหัวเราะชอบใจที่หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะ อยู่นั้น หมาป่าฝูงหนึ่ง ก็วิ่งขู่เข้ามา ไล่กินแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะ ตกใจมาก จึงตะโกน ลั่น ขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะช่วยด้วย แต่คราวนี้ไม่มีชาวบ้านมาช่วยเลยสักคน เพราะคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะ โกหกอีก ในที่สุดหมาป่า ก็จับกินแกะจนหมดฝูง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก มักไม่มีใครเชื่อถือ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อง คึกคะนอง คึกคะนองคัดครับ
เลี้ยงแกะคนหนึ่งมีนิสัย คึกนะนาง เอ้ยไม่ใช่
คึก
มีนิสัยคึกขนอง เอาใหม่เลย